สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูผิงอีกเช่นเคยนะคะ ครูสอน Photoshop ออนไลน์อยู่ที่เว็บไซต์ Salinee chot ดอท คอม นะคะ วันนี้ครูผิงจะมาสอนวิธีการทำภาพหน้าปก Facebook นั่นเอง และเทคนิคจะง่ายดายขนาดไหน อีกสักครู่มารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยให้ทุกคนนะคะไปตั้งค่าหน้ากระดาษกันก่อนนะคะ ก็ไปที่ไฟล์ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่ New เลย ถ้าหากว่าใครมาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ อยากสมัครเรียนก็สามารถสมัครเรียนกันเข้ามาได้ หรือมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมก็สอบถามกันมาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย หรือ inbox เข้ามาที่แฟนเพจครูผิงได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ